จะปลูกตรงนี้เหรอคะ
ใครอาหารปลาหมดยัง โอ้ลูกปลา เดี๋ยวก่อน
ว่าจะไม่ดึง
บายละขึ้นวันนี้นะครับ โอ้บะเริ่มละหงเลย <laughs> นั่งทับต้นละหงหักเลยนี่
ไหน ไหน
<laughs> ตูดแหลมไงไปไหนหอมไปไหนวันนี้ ไปไหนคะ เอาละ ไอ้ขึ้นรถเข็นถูกใจนะครับ
อยากเดิน
ฮะ
เดินดีกว่า
เดินยังไง อยากเดินอ่ะเดิน เอาแล้วใครจะเข็นรถเข็นนะ <laughs> หอมรู้จักไหมต้นอะไรนี่
ไม่รู้จักเลยสักต้นรู้จักแต่ต้นมะละกอแล้วก็แบบ เนี่ยไอ้ไงที่เขาไป
เปิดประตูให้ตาหน่อย เปิดประตูให้หน่อยค่ะ ได้ได้
อะไรอ่ะ
หอมลากไม่ไหวช่วยลากหน่อยดันไม่ไหว อ่ะดันให้ตาหน่อย ระวังมันลง
ไม่เท่าไหร่อ่ะไม่เท่าไหร่
ไปทางโน้นไปทางโน้น ไปทางโน้นไปทางโน้น
จะปลูกตรงนี้เหรอคะ
ใครอาหารปลาหมดยัง โอ้ลูกปลา เดี๋ยวก่อน
ได้มาเพราะว่าหนูกลัวกิ้งกือเมื่อกี้หนูเห็นกิ้งกือแล้วก็ ตัวเป็นแม่มันก็ลูกมันสีแดง
อะไรนะ
กิ้งกือเป็นแม่มาแล้วก็ลูกมันสีแดง
แล้วหนูจะเอาอะไรคะ
หนูจะเอาเสียมวางตรงนี้นะพี่ทางตอนหนูไม่ได้ปิด
ในเสียม เสียมอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
เอามะกอเอาพันมะกอไปด้วย
ไม่ใช่จอบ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 
จอบก็นั่นไงอยู่กับ
เมื่อกี้เราเห็นอีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
นั่นไง เอามะกอไปด้วยเลยเพราะจะไปปลูกมะกอ
มาเดี๋ยวหนูกบกบก่อน กบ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 
อันนี้ปลูกอะไรคะนี่
ทานตะวันค่ะ
ทานตะวันค่ะ
เฮ้ยอันนั้น มาเดี๋ยวเราใช้มือกบ
อะไร
หัวแดงกัด
หมดแรงกัด ใช้มือกบเลย
ไม่กบเลยเหรอ หนูกลัวมันมีตัวอะไร
ไม่มีหรอก
ดุกดิกอยู่ตรงเนี้ย
อะไรนะ
เนี่ยมีตัวอะไรดุกดิกอยู่เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวดึกดี
ทำยังไงดี
กบเลยเอาขากบเลยก็ได้
โอเค เจ็บอ่ะ เจ็บตรงคออีกแล้ว ไม่ต้องมาเอาออกให้หน่อย
ไหน ไหนเปิดหมวกก่อนเปิดหมวกก่อนอย่างนี้
เจ็บมากอ่ะ ทำไมทำมันเจ็บมากเลยอ่ะ
มดแดงกัด กันระวัง
ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยโอ้โหดูดิ
โอ้ไหน ไหนดิไหนไหน โอ้แดงเลยอ้าวนี่เรามดแดงกัดแล้วแดงเป็นอย่างนั้นเลย
ก็มันชื่อมดแดง
เขี่ยอย่างนี้นะตาเขี่ยให้ดู เห็นไหมมันก็เขี่ยอย่างนี้ แล้วก็ทับอย่างนี้
มีเสียไหม
นี่เสียมแต่เสียมมันหนักไงตาก็เลยให้ ที่การง่ายๆไง
แต่หนูกลัวกิ้งกือ
มันไม่มีเรากิ้งกืนอ่ะ
มีหนูเห็นอยู่
แค่นั้นเอง
หนูเห็นอยู่ไม่เชื่อหนูว่าหนูเห็นอยู่
แค่นั้นเลย กลบไล่กลบมาเลย ไล่กลบมาให้ครบอ่ะ
แดงไหมขอ
ยังไม่เห็นแดงเลย
หนูกลัวกิ้งกือจะมา
อ้าวแล้วทำไมกบเลยหลุมมาล่ะหลุมที่สองอ่ะ
ฮะ ใช่ ประมาณหลุมที่มีกิ้งกือจะไหมทำให้ได้ไหม
แดดออกแล้ว
ทานตะวันอาทิตย์หนึ่งค่อยมาลดก็ได้มันชอบแดดจะตาย เนี่ยมันมีน้ำตรงนี้อยู่ หนูเริ่มกลัวแล้ว มีเสียงไหมหนูต้องการเสียมากเลยตอนนี้
นู่นไงเสียม
ไม่ใช่จอบ
จอบอยู่กับยายสาวนู่นไปเอาไป
เรียกสาวทำผิด
เอาเสียมไปแลกยายสาวไป
ไหน ฮะ แล้วก็ โอ้ยเอาออกไม่ได้มันทับกัน
ทับกันเอออ่ะค่อยไป
เนี่ยประมาณสักตรงนี้แหละที่เจอกิ้งกือ